เวิร์กช็อปวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะฤดูกาลนะคะ ปกติแล้วต้องหน้าฝนนะคะอ่าหน้าฝนนะคะ ก็จะมีพืชพันธุ์นะคะ ซึ่งเป็นอ่าโอ้คุณป้าใจร้อนจังเลยกระทะร้อนแล้ว <laughs> ก็มีพืชผักนะคะ ก็เกิดขึ้นมากมายนะคะ ช่วงนี้นะคะอีบุกอีลอกนะคะมีมีมากนะคะดังนั้นนะคะ วันนี้เราก็เลยนำเสนอเมนูนะคะ เดี๋ยวให้คุณป้าเขาแนะนำตัวนะคะ ว่าเขาวันนี้เขาจะทำเมนูอะไร
เมนูไอ้แกงบุกใส่หมูนะคะ แกงเผ็ดค่ะ
แกงเผ็ด
จ้า
อ่าใส่หมูใส่ไก่ได้ป่ะ
ได้ค่ะ
อ่าใส่ไก่ก็ได้
ได้ค่ะ
อ่าเอาก่อนแกงแล้วเราก็ถามเลยนะคะอ่าเราถามก่อนอ่าอันนี้อันนี้คืออีอีบุกใช่ไหม
อีบุกต้มค่ะ
อ๋อต้องต้มก่อน
ลวก ต้องต้มก่อนค่ะ เพราะว่ามันแก่
อ๋อถ้ามันถ้ามันอ่อน
ถ้า ถ้าอ่อนถ้าอ่อนไม่ต้องต้ม
อ๋อถ้าอ่อนมันต้องลวกนะคะไม่ลวกลวกก็ได้ต้มก็ได้เนาะ
จ้า ใช่ค่ะ
นะคะเพื่ออ่าลดอาการคันนะคะ
จ้า
ค่ะอ่าใครลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อไปแล้วกลัวคันนะคะ เอาไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็มาแกงนะคะ ก็จะลดการคันได้นะคะค่ะอ่าแล้วก็ส่วนผสมนะคะ สูตรพิเศษคือ
เออพริกแกงค่ะ
พริกแกงพริกแกงของเรามีมีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ
มีมีข่ามีตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็สูตรเด็ดก็คือต้องใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะ มันถึงจะหอมนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไอมี
อันนี้อะไร
อันนี้น้ำมันหอยกับ
อ๋อใส่น้ำมันหอย
จ้าแล้วก็ไอรสดีค่ะ
รสดี
แค่นี้เลยค่ะ
อ๋อรสดีแล้วก็อันนี้คืออันนี้
อันนี้ ไออันอันนี้
ใบหอมต่างๆค่ะมีอะไรบ้างอันนี้ผักชีแป้น
ใบหอมต่างๆค่ะ ผักชี
ผักชีใบเลื่อย
แล้วก็กะเพรา
กะเพรา
หัวละพา
โหระพาใบมะกรูดใบมะกรูดดูนี่แล้วก็อะไรนะที่เด็ดใส่ไว้นี่เนี่ย
จ้า เอาเอาแบบเมื่อคุณจะไม่ได้เด่นเหรอ
แล้วก็อะไรนะตะกี้เนี่ยไอ้สาซื่อ
กันดากันดาเอาใบมะกรูดมาด้วย
นี่ใบมะกรูดเสียซื่อสาซื่อคนไทยเรียกอะไร
ผักแพรวผักแพรว
อ๋อผักแพรวใส่ผักแพรวไปด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ
จ้า จ้า กล้วยมาผักแพรว
เนื้อดอกบะเดะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเอาผักแพรวมาด้วยนะคะอ่าตอนนี้นะคะอ่าหม้อเราก็ไฟเราก็อ่าแรงนะคะ
เอา
วันนี้เราจะเริ่มกันเลยนะคะ
จ้า
อ่าเอาเริ่มแกะเอาเอาค่ะตอนนี้นะคะเราอ่าก็จะให้คุณป้าเริ่มแกงเลยนะคะโดยวิธีการแรกใส่น้ำมันไปก่อนนะคะใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่ง
ปล่อยให้น้ำมันสุกก่อนนะคะ
อ๋อให้ให้เดือดให้น้ำมันสุกก่อน
จ้ะ ค่อยใส่
นะคะแล้วค่อยใส่พริกนะคะแกงแกงกะเหรี่ยงนี้ไม่เผ็ดดูดข้ามกำแพงไม่ได้นี่ไม่อร่อยนะคะอ่าสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะ
ค่อยใส่พริกแกง
ต้องเผ็ดหน่อยๆนะคะพริกแกงเราก็เป็นอ่าพริกแกงอ่าเฉพาะนะคะไม่เหมือนพริกแกงตลาดนะคะ ซึ่งเราจะตำดูแล้วเหมือนไม่ค่อยละเอียดนะคะ แต่ว่าความหอมก็ก็จะเยอะกว่านะคะอ่าคุณป้าทดสอบในการใส่พริกลงไปว่ามันดีดหรือยังนะคะ ถ้ามันดีดนี่คือน้ำมันเดือดดีแล้วนะคะ ก็ อ่าคั่วพริกก่อนนะคะค่ะถ้าเราทำเสร็จนะคะ เราจะให้อ่าทุกคนได้ชิมกันนะคะ พอชิมคิดว่าอ่าพอทานได้นะคะ ก็สามารถอุดหนุนคุณป้าได้ด้วยนะคะอ่าโดยการ อ่ารับไปทานที่บ้านนะคะอ่าอยากให้ทุกคนได้อุดหนุนคุณป้านะคะ อ่า มันน้อยไปไหมเดี๋ยวมันก็เยอะค่ะ อ่าเนื่องจากหม้อไม่ค่อยใหญ่ <laughs> หม้อไม่ค่อยใหญ่แต่หมูเยอะอยู่นะ นะคะเอาไว้อะไรเนี่ย อ่านะคะ วันนี้นะคะ ใครอยาก ใส่ปลาร้าไหม
ใส่นิดนึงจ้ะ
ใส่นิดนึงนะคะอ่า
ไม่ต้องใส่เยอะ
ไม่ต้องใส่เยอะ
อะไร
เอาคั่วแล้วกลิ่นหอม
หมูก็เต็มหม้อแล้ว แกงแกงอะไรจ้าแกงอะไร
อ๋อแกงอีบุกค่ะ แกงเผ็ดอีบุกนะคะ อ่า คุณป้าใส่หมูมาเยอะ
โอ้โหนี่
อ่า
ขนาดใส่ไม่เยอะนะเนี่ย
<laughs> นะคะ อ่า ท่านใดอยาก อ่าลองทานดู
ใส่ เครื่องแกงค่ะ
นะคะ ก็สามารถอุดหนุนคุณป้าได้นะคะ โดยการ อ่า ซื้อกลับไปทานที่บ้านนะคะ อันนี้เหรอ
กลัวไม่หมด
อ๋อกลัวไม่หมด หม้อไม่ค่อยใหญ่ด้วยนะคะ อ่า หม้อก็เอามาจากบ้านแล้วก็อาจจะอุปกรณ์ไม่ครบเท่าไหร่นะคะ ถ้าอยู่ที่บ้านก็ต้องหม้อใหญ่กว่านี้นะคะอ้าวพริกแกงพริกแกงนี้เหมือนจะใส่ขมิ้นหน่อยหนึ่งไหมคุณป้า
จ้า
อ๋อใส่ขมิ้นหน่อยนึงนะคะทำให้สีสันน่ากินขึ้นแล้วก็หอมด้วยนะคะ
ใส่ขมิ้นหน่อยนึงค่ะ
อ่าใบมะกรูด <laughs> อ่ะ
เนี่ยปิดฝาไว้ก่อน
แอบก่อน อ๋อ อ่าปิดฝาให้ก่อนเพื่อ
เพื่อให้มันสุกหน่อยนึง
อ่า
ถ้ามันสุกหน่อยนึงก็ใส่ บุกลงไปค่ะ
อ๋อค่ะ ระหว่างนี้ระหว่างที่รอหมูสุกนะคะอ้าวตบมือกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคุณป้าร้องเพลงสักเพลงหนึ่งอ่า อายทำไมน้ำก็เติมไปแล้ว
ยอดข้าวเหรอร้องไม่ออก
เอาสักนิดนึง
โทรหาเนี่ยเด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่ น้องจะเฝ้ารอไอ้โทรหาเวลาเลิกงาน
กะเหรี่ยงทำไมไม่ร้องเพลงกะเหรี่ยงคะเมนูกะเหรี่ยงวันนี้
อ่า ติ๊บไม่ได้ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยลื่นนะคะมันต้องได้ติ๊บนะคะอ่าถึงจะลื่นหน่อยอ่าไม่ใช่อะไรนะคะสำคัญเดี๋ยวอ่าหม้อจะไหม้นะคะต้องคั่วหมูกันก่อนนะคะอ่า เป็นแม่ค้าด้วยเป็นแม่ครัวด้วยเป็นนักร้องด้วยนะคะใครเป็นแมวมองอะไรแถวๆนี้อยากได้คุณป้าตลาดซาวไฮ่ไปเป็นนักร้อง นำน้องนักร้องดังใครอยากปั้นนักร้องอาจเชิญได้นะคะคนนี้เสียงดีมากทำกับข้าวอร่อยด้วยนะคะค่ะใครสนใจมาดูได้มาสอบถามได้นะคะเกี่ยวกับเมนูแกงบุกของเรานะคะวันนี้นะคะจริงๆแล้วแกงบุกเราสามารถแกงได้หลายอย่างนะคะนอกจากแกงเผ็ดแล้วจริงๆคุณป้าเขาอยากจะแกงกะเหรี่ยงนะคะเราก็บอกว่าอ่าลูกค้าอาจจะไม่ถนัดเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชินอ่าแล้วก็แกง อ่าแกงเป็นแกงเผ็ดละกันว่างี้ไง
ใส่น้ำลงไปนะคะ
อ่า อ๋อใส่น้ำลงไปนิดนึง นิดนึง ฮะขอเพลงหน่อย ขอเพลงหน่อยลุงแก่แล้วเอ้ยไม่ใช่ อ่ะขอเพลงยังไม่ทันนะคะ เดี๋ยวหม้อจะไหม้นะคะ แกงจะไหม้ซะก่อนนะคะ แกงอีบุกกันนะคะวันนี้แกงเผ็ดนะคะ อ่ะมาลองทานกันได้นะคะเผื่อไปเห็นที่อื่นแล้วก็จะได้ดูว่าอ้าวมันสามารถแกงได้โดยไม่คันนี่นานะคะ มาถามมาสอบถามวิธีการแกงได้นะคะ ว่าแกงยังไงนะคะ จริงๆแล้วรสชาติรสชาติก็อร่อยนะคะ ความนิ่มเขาจะ อ่านิ่มนิ่มกว่า อันอาจจะไปอาจจะแตกต่างกันไปกับอ่าบอนเลยนะคะ ส่วนมากอ๋อใส่บุกได้แล้วตอนนี้นะคะ เอาเทน้ำออกก่อน
นี่เราลวกแล้วไปผัดได้ไหมเหมือนสายบัวได้ไหม
ได้ไม่ไม่รู้สิถ้าบัดผัดเราต้อง
ไอ้นี่บุตรนี่ไม่บุตรนี่ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เพราะว่าบุตรอีกอย่างหนึ่งได้
อีลอกอีลอกได้
อีลอกได้
อ่าได้
ไปเลยนะคะ
นะคะส่วนมากเราจะแกงมากกว่าเนาะจริงๆแล้วถ้าแกงกะเหรี่ยงเราจะแกงข้าวคั่วเลยใส่ข้าวคั่วแป้งก็อยากจะแกงข้าวคั่วเราบอกอ่ะเดี๋ยวคนแถวนี้เขาจะไม่คุ้นชินเอาแกงเผ็ดละกันนะคะอ่าหอม นะคะพริกด้วยด้วยพริกแกงเราอ่ะมันมันคนละกลิ่นกับอ่าพริกแกงตลาดนะคะ
อ๋อหม้อหนูซื้อ ซื้อทำกับข้าวกินไงอาทิตย์ที่แล้ว
หม้อเนี้ย
โทรมาโทรมาเมื่อเช้าก็ไม่ได้รับสายเพราะว่าถ้าเอาหม้อมาเอาหม้อใหญ่ๆมาด้วยหรือเปล่า
<laughs> อ่ะ ว่า เออ เอา
โทรไปโทรมาก็เอ้ยโทรไปก็เขาไม่ได้รับสาย
เอาไปเก็บมะเขืออยู่ <laughs> นะคะเพลงไทยไปแล้วต้องร้องเพลงกะเหรี่ยงสักเพลงหนึ่งนะคะตบมือตบมือตบมือ จะไอ้ทำไมนะ อ่ะ อ่าอ่าเพลงหนึ่งอ่ะ
มาเลยถึงหน้าสิ
หม้อไว้มากองไว้
เลย อ่าน้อยหนึ่ง
เออหน่อยนึงหน่อยนึง
เวเจเพื่อนอทนกูนี่ดี จู อย่าไว้ควายยื้อซาเดน โลลาเล
อะไรนะอ่าตบมือตบมืออ่านะคะอ่าได้ประมาณนี้นะคะ <laughs> คือคือเรียกว่าน้ำมันหล่อลื่นมันยังไม่พอนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> น้ำยังไม่ถึงน้ำมันแห้ง
ส้มแล้ว
<laughs> อ่า
ไม่ได้ใส่ส้มค่ะ
ไม่ใส่ส้ม
ส้มก่อน จะมีส้ม
อ่าไม่มีส้มป้า อ่าสูตรแกงกะเหรี่ยงไม่ใส่ ป้าเขาคนเดียวแหละแต่ถ้าหนูแกงหนูใส่ส้มทุกทีหนูกลัวคัน <laughs> แกต้มก่อน แกต้มก่อน
โอเค
อ่าโอเคอ่า จะสุกแล้วนะคะอ่าใส่เครื่องปรุงตัวนี้นะคะ
โอเค โอเคแปลว่าไม่ตกลง
มี มีกะเพรา มีโหระพาใบมะกรูดใบมะกรูดใส่ยังปลายังไม่ได้ใส่
ใส่ใส่แล้วจ้ะเฮ้ยใบมะกรูดเหรอยังจ้ะ
ใส่แล้ว ใบมะกรูดยังมีผักแพรวด้วยแล้วก็ผักชี
เออล้างยังเนี่ย ล้างแล้วมั้งกันดาล้างแล้วยัง
ล้างแล้วแห้งแล้ว
อ๋อ
อ่าล้างแล้ว โอเค นะคะอาชีใบมะกรูดใส่นะคะ ไม่ใส่ส้มนะคะอ่า แต่ถ้าเราแกงทีไรเราก็ ไม่ได้แกงเผ็ดแบบนี้
เคี่ยวนานมันก็ไม่ต้องใส่
อ่าเรากลัวขันนะเราก็เลยส่วนส่วนมากแต่ส่วนมากที่บ้านจะแกงแกงข้าวคั่วนะคะแกงข้าวคั่วเราก็ต้องใส่อ่าเปรี้ยวๆหน่อยใส่ใบมะขามของแกนี่เป็น
ใส่ใบส้มป่อยคือจะแซ่บเนาะ
ได้ใบส้มปล่อยก็ได้
ไอ้แกงเผ็ดนี่ไม่ไม่เข้ากันนะจ๊ะ
นะ
หม้อนี่ถอยมาใหม่เลยไงเนี่ย
เอาเหรอ ต้องเจียวออกเนี่ย
ไม่เยี่ยม
แม่แม่แม่มึงหม้อหม้อถอยมาใหม่เลยเหรอ
แค่ยังหน่อยเอาห้าสิบบาทก็น่าจะหมดแล้วเนี่ย
ก็ใช่สิ
อ่าไม่เป็นไรเรา
วันหน้าเอาไว้วันหน้า
เอามาได้อีกแล้ว
แกงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็บอกแล้วว่าแกงหม้อใหญ่ๆ
ใช่วันหน้าจะเอาจะแกงที่บ้านเอามาขายเลย
มันไม่อร่อยเหมือนแกงตรงนี้ไงจริงๆแล้วคือก็ต้องแกงตรงนี้
เออถ้าแกงตรง ถ้าแกงไม่แกงตรงนี้ก็ได้จ้า
เออแกงตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนได้ชิม
ค่ะ
นะคะอ่า
มั่นใจตักใส่ถุงโลด
อ่าสุกแล้ว
แล้วสุดแล้ว
เรียบร้อยอ่าหาถุงใส่เลย อ่าตักใส่ถุงเลย นะคะหอมมากเลยทุกคน นะคะนี่หอมขมิ้นเหมือนคล้ายๆแกงหยวกเลยอ่ะ อ่า
ใช่
ใช่หอมมากๆเลยอ่ะ ฮะ
แกใส่ทั้งหม้อเลยกัน
หอมมากเลยนะคะเนี่ย ค่ะใครสนใจนะคะอ่าแฟนเพจของเรานะคะใครสนใจวิธีการแกงนะคะวิธีตามที่แกงยังไงนะคะก็เขียนมาได้นะคะพิมพ์มาได้ว่าสูตรพริกแกงของเรามีอะไรบ้างนะคะทางแอดมินก็อ่าถ้า ทางแอดมินรู้นะคะเห็นแล้วนะคะเขาก็จะตอบนะคะว่าสูตรสูตรพริกแกงของเรามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับตลาดซาวไฮ่เรานะคะเราก็เปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะตั้งแต่สองโมงเช้านะคะถึงสี่โมงเย็นนะคะอ่าลูกค้านะคะที่เดินทางมาในตลาดซาวไฮ่เรานะคะ อ่าทุกคนอาจจะสังเกตว่าในตลาดนะคะเราไม่มีถังขยะนะคะอ่าถังขยะกลางเราไม่มีนะคะดังนั้นขยะที่อยู่ในมือท่านนะคะทุกท่านสามารถฝากได้ตามร้านค้าทุกร้านนะคะสำหรับขยะนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ นะคะต้องขอขอบคุณนะคะป้าสุทินนะคะอ่าซึ่งเป็นเชฟ อ่านะคะแม่ครัว มือฉกาจนะคะของตลาดซาวไฮ่เลยนะคะเกี่ยวกับอ่ากับข้าวกะเหรี่ยงเรานะคะค่ะโอกาสหน้านะคะเรายังต้องรบกวนป้ามาช่วยทำอีกหลายๆเมนูแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะลากันไปแล้วนะคะโชคดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ลองเต้าได้หรอกู เอ้ หมูยังมีอะแกงสิ มะเขือก็มี